ท่านผู้ฟังครับ ผมก็จัดคลิปต่อเนื่องในเรื่องของหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องนะครับ ถือว่าเป็น EP 2 ของท่านก็ว่าได้ ต่อจากเรื่องประสบการณ์ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณเอดำเนิน หรือว่าคุณณรงค์แสงอากาศ มากระซิบผมบอกว่าพี่โบ เหรียญหลวงพ่อสายวัดหนองสองห้องน่ะมีเก๊อยู่แค่รุ่น 1 กับรุ่น 2 เท่านั้นเองนะพี่ ที่เหลือเนี่ยที่เป็นเหรียญหลักร้อย ยังไม่มีรุ่นไหนเก๊เลย วันนี้ผมจึงทำตามที่คุณณรงค์แกแนะนำนะครับ คัดเหรียญ4รุ่นมาที่ยังไม่มีเหรียญเก๊มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน รุ่นแรกเลยก็จะเป็นเหรียญปี 16 นะครับ เหรียญนี้จะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เป็นเหรียญเล็กเด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี อายุเก่าใช้ได้เลย ถัดมาจะเป็นเหรียญรุ่นปี 2521 ครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของรุ่นก็คือเป็นพญานาคอยู่ที่ด้านหน้า 2 ฝั่งนะครับ เหรียญก็โตขึ้นมาหน่อยนึง คราวนี้แหละเหรียญเบอเร่อเลยก็คือเหรียญปี 2522 เป็นเหรียญโล่ด้านหลังก็เป็นยัน5นะครับ รุ่นนี้ผมน่าจะมีอยู่ประมาณ 2 เหรียญแหละ แล้วก็รุ่นสุดท้ายสำหรับรุ่นนี้ผมจะมีที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ไม่ได้เป็นกระไหล่ทองลงยาแบบในรูป อันนี้คือแพงพอสมควรนะครับ แต่ถึงว่าแพงยังไงผมเห็นก็ปิดกันไป 560 บาท ผมก็ว่ายังไม่แพงหรอกครับ แล้วก็สร้างได้สวยมาก คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปทยอยดูทีละรุ่นทีละรุ่นกันแบบชัดๆอีกทีนะครับ เริ่มกันด้วยเหรียญปี 16 เลยก็แล้วกันครับ เราดูพศลึกเป็นหลัก ด้านหน้าก็จะเขียนว่าวัดหนองสองห้องนะครับ ผมจะดูซิว่าจะยังขยายได้อีกสักนิดนึงไหม เต็มจอขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังเป็นยันพรึบเลยนะครับ ระบุว่าเป็นเหรียญที่สร้างในปีพศ 2516 เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนิดนึงนะครับ เอาละชัดถนัดตาใช่ไหมครับ คราวนี้ไปดูเหรียญด้านข้างกันบ้าง ถ่ายออกมาเป็นภาพสตูดิโอที่ดูชัดเจนมากเลย ขอย้ำนิดนึงว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็ก เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีครับผม คราวนี้มาดูรุ่นถัดมา รุ่นนี้ character อย่างที่บอกครับ เป็นพญานาคทั้งสองฝั่ง เหรียญก็จะมีขนาดโตขึ้นมานิดนึง สร้างได้สวยมากครับ รุ่นนี้หน้าตาท่านชัดเจนมากเลย เอาละครับ ผมขยายให้เพื่อนๆดูกันนะ ด้านหน้าเหรียญก็เขียนว่า หลวงพ่อสาย อายุ 86 ด้านหลังก็จะมีปีพศนะครับ 2521 แล้วก็เป็นยันบอกชื่อวัดว่าหนองสองห้อง เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู พูดก็พูดนะครับ เห็นแล้วนี่อยากจะเช่ามากเลยถ้ามีเหรียญมา ผมเองก็เก็บครบทั้ง 4 รุ่นนี่แหละครับ ก็ยังอยากจะเก็บเพิ่มอยากจะได้เพิ่มเรื่อยๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญโล่ครับ มีลักษณะก็คือท่านจะหันข้างจะไม่เหมือนเหรียญรุ่นอื่น เดี๋ยวผมจะขยายให้เต็มจอครับ เอาละเต็มจอพอดีเลย อายุก็เป็น 87 ปีนะครับ ด้านหน้าก็มีชื่อ มีทั้งชื่อหลวงพ่อแล้วก็ชื่อวัดครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็เป็นยัน5นะครับ ปี 2522 ลาภผลพูนทวี สังเกตรอยเจาะหูเหรียญจำไว้บ้างนะครับ เอาละขยายกันแบบเต็มจอแล้ว เป็นเนื้อทองแดง ลักษณะเหมือนจะไม่ได้รมดำครับ โอ้เหรียญนี้มาแบบเต็มจอเลย จะเป็นรูปท่านนั่ง แล้วก็เอามือทั้งสองข้างจับอยู่ที่บริเวณหัวเข่า เป็นปี 2523 หลวงปู่อายุ 89 ปีพอดีครับ ด้านหน้าเขียนชัดเจน เหรียญที่ผมมีอยู่นี่จะเป็นเนื้อทองแดงธรรมดา แต่ว่าที่เอามาโชว์คือเนื้อกระไหลทอง ลงยาสีน้ำเงินครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรนะครับ อ่านออกแต่ตัวอุกับตัวนะ อีกตัวหนึ่งผมยังอ่านไม่ออกเลย แต่ว่าเป็นภาษาขอมทั้งหมดเลยนะ ด้านหลังนี่ กลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะขยายให้เต็มจอนะ ใจจริงผมก็ยังอยากจะเช่าเพิ่มทุกรุ่นละ เพราะว่าผมมีอยู่แค่รุ่นละเหรียญ2เหรียญเท่านั้นเองครับ ขอย้ำให้เพื่อนๆฟังว่าที่เพื่อนเห็นนี่เป็นเหรียญหลักร้อยหมดเลยครับ เต็มที่ก็แค่500 บาท ยกเว้นเหรียญลงยา ปิดไปเกินไปนิดนึงครับ พระมีประสบการณ์ราคาหลักร้อยยังมีอีกหลายหลวงพ่อ และหลวงพ่อสายก็เป็นหนึ่งในหลวงพ่อที่ผมว่า สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณเอดำเนิน หรือว่าคุณณรงค์แสงอากาศ ที่เอาข้อมูลดีๆมาฝากผมอยู่เสมอ ตั้งแต่แนะนำให้เช่าหลวงพ่อสาย แล้วก็ยังชี้เป้าอีกว่าให้เช่าพระรุ่นหลังๆของท่าน ซึ่งราคายังถูกอยู่มากครับ ผมเองก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่เพื่อนๆหลายคนมาขอเช่า แล้วผมก็ยังไม่มีพระให้เช่า หากว่ามีเยอะเดี๋ยวจะแบ่งให้ครับจริงๆเลย เดี๋ยวจะค่อยๆติดต่อไปทีละคนละกัน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ